โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักและอย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมครับระบบราชการที่ชาวบ้านชาวช่องเนี่ยเขาไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่หรอกนะครับไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยผ่านมาหนุ่มคนนี้ครับเขามีการลงคลิปใน TikTok ครับในโลกโซเชียลครับเอือมมากนะครับมากี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยก็เจอแต่แบบนี้ครับไปทำธุระที่ว่าการอำเภอครับไปถึงที่ว่าการอำเภอตั้งแต่แปดโมงครึ่งอ่ะแปดโมงเช้านะครับปรากฏว่าไปถึงเนี่ยไม่มีใครไม่มีเจ้าหน้าที่สักคนหนึ่งชาวเน็ตก็แห่มาคอมเมนต์กันวิพากษ์วิจารณ์บอกโอ้โหทำงานกันกี่โมงเนี่ยอำเภอนี้ เนี่ยครับเรื่องราวที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักอีกหนึ่งเรื่องนะครับในโลกโซเชียลเขามีการแชร์คลิปคลิปนี้กันหลังจากชาวเน็ตรายหนึ่งเนี่ยเขามีการถ่ายคลิปวิดีโอรีวิวไปทำธุระที่ว่าการอำเภอแห่งหนึ่ง เดินทางไปถึงตั้งแต่แปดโมงเช้า แปดโมงครึ่งก็แล้วไม่มีเจ้าหน้าที่มาสักคนครับโซเชียลเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่นะครับโดยในคลิปเนี่ยเขามีการระบุว่ารีวิวอำเภอหนึ่งในประเทศไทยครับในคลิปเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเจ้าตัวเนี่ยมีการมาหยิบบัตรคิวที่ว่าการอำเภอเป็นคิวที่หนึ่งครับโดยเดินทางไปใช้บริการตั้งแต่เวลาประมาณ แปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีใกล้เวลาราชการแล้ว แต่กลับยังไม่มีแม้แต่เจ้าหน้าที่คนใดมาทำงานเลยทั้งห้องเนี่ยมีเพียงเก้าอี้เปล่าๆไร้ผู้คนในสถานที่ราชการแห่งนี้ จน แปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับเป็นเวลาทำการมีเพียงเจ้าหน้าที่เนี่ยมาเปิดทีวีครับแต่กลับไม่มีพนักงานที่รับเรื่องในที่ว่าการอำเภอมาทำงานแม้แต่คนเดียว แปดโมงสามสิบห้า คนที่ถ่ายคลิปนี้เปิดเผยให้เห็นมุมกล้องโดยรอบที่ว่าการอำเภอแห่งนี้เริ่มมีประชาชนมารอใช้บริการแต่เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่มาแม้แต่คนเดียวครับนี่หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ไปครับแน่นอนว่าคอมเมนต์ถล่มทลายวิพากษ์วิจารณ์หลายคนตำหนิระบบราชการไทยก็เป็นแบบนี้แหละยังมีอีกหลายที่ไม่ใช่แค่อำเภอนี้หรอกทำงานเช้าชามเย็นชามเรียกได้ว่าโซเชียลเนี่ยระอุมาก นี่ครับแต่ปรากฏว่าล่าสุดครับ อำเภอบ้านฝาง ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ทำหนังสือออกมาเลยนะครับหลังจากที่บอกว่าไม่มีเจ้าที่ให้บริการเนี่ย แปดโมงสามสิบห้าเนี่ย อำเภอฝางเขาชี้แจงว่าไงรู้ไหมก็บอกคลิปคลิปนี้เนี่ยวันที่สามสิบมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยสำนักงานทะเบียนอำเภอบ้านฝางมีเจ้าหน้าที่มาเปิดห้องและเตรียมปฏิบัติหน้าที่ แปดโมงสิบห้านาทีครับและเปิดให้ประชาชนที่มาถึงก่อนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีรับบัตรคิว ก่อนเปิดทำการเจ้าที่เตรียมปฏิบัติงานโดยเปิดโทรทัศน์เปิดพัดลมและขออนุมัติเปิดระบบงานซึ่งศูนย์บริหารการทะเบียนภาคสี่ได้อนุมัติให้เปิดระบบเวลา แปดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีหลังจากได้รับอนุมัติให้เปิดระบบเจ้าหน้าที่จึงเข้าระบบเพื่อกำหนดสิทธิ์เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานเบิกบัตรประจำตัวประชาชนและนำเข้าเครื่องผลิตบัตรจึงต้องใช้เวลาในการเตรียมการนะครับหลังได้รับอนุมัติให้เปิดระบบใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีครับทางอำเภอเขาบอกเมื่อเสร็จเรียบร้อยเจ้าที่ก็เรียกประชาชนตามคิวโดยงานทะเบียนราษฎร์เนี่ยผู้ถือบัตรคิวที่หนึ่งเนี่ยไม่มารับบริการครับและเด็กหญิงที่ปรากฏในคลิปเนี่ยได้รับบริการบัตรประชาชนคือคิวที่หก สำนักงานทะเบียนบ้านฝางมีบุคลากรปฏิบัติด้านบัตรประชาชนเนี่ยสองคนครับคือปลัดอำเภอหนึ่งคนและลูกจ้างหนึ่งคนงานทะเบียนราษฎร์และงานทะเบียนทั่วไปสองคนคือปลัดอำเภอหนึ่งคนและเจ้าหน้าที่หนึ่งคนนี่เขาบอกว่าคือมีแค่สองคนเนี่ยที่ปฏิบัติงานด้านนี้อยู่ในวันดังกล่าวเจ้าหน้าที่ที่มาปฏิบัติงานตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาทีหลังจากเปิดห้องให้ประชาชนเข้ามารับบัตรคิวและขออนุมัติเปิดระบบ ระหว่างรออนุมัติให้เปิดระบบก็มีการอะไรเตรียมระบบอะไรต่างๆประมาณนี้ก็บอกก็น้อมรับในข้อผิดพลาด ขออภัยประชาชนที่ไม่รับความสะดวกในการรับบริการนี่ครับ ก็คือเขาบอกว่ามีมีเจ้าที่มาถึงตั้งแต่ แปดโมงสิบห้าแล้วแหละ แต่ระบบเนี่ยยังไม่เปิดให้บริการต้องรอระบบพอระบบเปิดปุ๊บต้องเตรียมอะไรต่างเวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก็อาจจะช้านิดหนึ่งครับ